แบบที่2นะครับ ขวดน้ำขนาดประมาณลิตรครึ่ง ก็ทำได้ตัดตรงนี้ ข้อลงมาข้างบนเล็กน้อยนะครับ ตัดประมาณช่วงนี้ เช่นเดิมนะครับ ตัดด้วยความระวังนะครับ ของมีคมอันตรายนะครับ ถ้าน้องๆตัดไม่ได้ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดหรือให้พี่ๆช่วยตัดนะครับ เบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ จะได้เป็น2ส่วนแบบนี้ ต่อไปจะเป็นส่วนที่เราจะมาทำที่ให้ถ้วยลงเหมือนเดิม ก็คือถ้วยนะครับ วิธีคำนวณก็คือเอาถ้วยครอบไปอย่างนี้ ก็คือระดับประมาณนี้ ระดับตรงนี้นะครับที่เราจะตัด จะใช้ปากกากรีดเมจิกกรีดก่อน เขียนก่อนก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็กะว่าเข้าไปเล็กน้อย ตัด ระวังนะครับ คมมากนะครับ พอเริ่มเผยอเยอะ คัตเตอร์อาจจะไม่ค่อยสะดวกมือ ก็เปลี่ยนไปใช้กรรไกรแทน ปึ๊บ เสร็จแล้วนะฮะ เมื่อเราหงายถ้วย ถ้วยปลูกเราก็จะใส่เข้าไปได้แบบนี้ เรามีตัวจริงของต้นอ่อนมาให้ลองใส่กัน นี่ครับ ต้นอ่อนจริง ใส่แบบนี้ แล้วเมื่อมาประกอบกับขวดก็จะได้แบบนี้ แต่เวลาเราปลูกเนี่ย ก็แนะนำเช่นเคยนะครับ ให้ใช้ถุงดำใส่ เพื่อจะได้ไม่เกิดตะไคร่น้ำ อันนี้ถุงสูงกว่านะฮะ เราห่อแบบนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ถุงจะสูงกว่า เพราะแดดเข้าด้านนี้ ผักก็จะโตของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนระดับน้ำที่ใส่เช่นเคยครับ ใส่ระดับจนถึงชนฟองน้ำ อันนี้เป็นอันเสร็จแบบที่2 ต่อมาก็จะเป็นขวดขนาด1ลิตรครึ่งนะครับ เราก็วางลงไปเพื่อกะระยะน้ำ ระยะน้ำก็ประมาณขีดนี้นะครับ ขีดกลางขวด เติมน้ำลงไป อันนี้เป็นน้ำปุ๋ยนะครับ เติมน้ำปุ๋ยที่ผสมแล้วลงไป เทจนถึงระดับที่เรากะไว้ เสร็จปุ๊บก็ใส่ นะฮะระดับน้ำให้ท่วมฟองน้ำหรือว่าแตะก้นฟองน้ำหรือว่าแตะก้นถ้วยก็ถือว่าใช้ได้ เสร็จปุ๊บเราก็ถุงดำเช่นเคย ใส่เข้าไปครับสวมเข้าไป แล้วเราก็จัดระเบียบเล็กน้อย ห่อ จะใช้เชือกมัดหรือใช้เทปแปะก็ได้นะครับห่อแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ